เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง
ทำอะไรฮะ
จับมือเคียงข้างไม่ห่าง
ไม่ใช่เรามาเสพ art ที่ไหน River City
แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีคร
นี่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา
บแล้วทุกอย่าง
ไหนจะซื้ออันไหน
ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง
ไม่ใช่
แค่เธออยู่ข้างๆ
ไม่พูดอะไรเลย
อ่า
พูดสิ
พูดสิ
ไม่พูดสิ
เราพูดสิ
วันนี้นะครับเรามาเสพ art กันที่ River City for Ukraine นู่นงานอยู่นู่น งานสวยดี
Pay for พี่ก๊อต
ใช่ แต่จริงๆวันนี้กะจะเพลงฟอนเราทำไมล่ะ วันนี้จริงๆกะจะมา ซื้อ รูปแต่ว่า
ไม่มีตังค์
ใช่ไม่มีตังค์แต่อยู่ที่ว่าเรื่องเงินมันไม่เท่าไหร่ เราไม่มีที่ไว้ เราก็เลยทำได้แค่ดูอย่างเดียว เพราะรูปแต่รูปมันใหญ่ไงนั่นแหละ